ไหม
มีครับมี
ไอทีไอพี่ออดี้หน่อยครับเก้าสองศูนย์แปด อ่ะ เธอช่วยรับเคส ระบบรับเคสกันก่อนนะแป๊บนึงนะ ช่วยรับเคสกันก่อนแป๊บนึง
นะคะ พี่พี่เลนทำประกาศ
ใช่ใช่สิบนาทีใช่ไหมไม่เกินห้าคน
ครับสิบนาทีครับ
โอเคสองครับ
แต่ความรักครั้งนี้มันจะไม่ปฏิเสธเรา ถ้าเธอ
ตรงผับ
อยากจะการถ้าเธอ
มีใครไปไหมงั้นเมลไปนะ
ถ้าเธอ จะไม่ได้ จะการถ้าเธอ Where is more Where is more โหเออเออบึ้มบ้ามเออบึ้มบ้ามโอ้โหโอ้โห
ที่อยู่ใกล้ๆผับอ่ะ
น้องเมลครับ เดี๋ยวเมลดูให้ครับพี่
อ่ะมีสองเคส
ได้ค่ะพี่สี อ๋อปะเนี่ยหมอตุย
พี่เสียบไปส่งคนได้ไหมครับที่พาว
ส่งได้ครับถ้าไม่มี
อยู่เลเบล
story
ได้ครับ
ตอนนี้ไม่มีเรียงคิวใช่ไหมคะ เออ
ช่วยกันรับกันอยู่ค่ะ
โอเคครับ แล้วเรามาดูเรียงที่มี story กัน I'm really romantic ต้องทักทายทานิกเย็นชาตามภาษาแก๊งสเตอร์ พี่ซีซีคะ
ที่จ๊ะ
ตอนนี้มันมีแก๊งไหนที่มี story อยู่บ้างอะคะที่เขาแข่ง
อ๋อมันเป็นกิจกรรม คือ โซสีม่วงกับทเวนตี้จีไข่ไอเหลืองไข่อ่ะ แล้วก็ลักกี้ขาวกับเรียวสีพีช
เก้าศูนย์สี่ให้ผมดูนะครับอยู่ใกล้
แค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำเหมือน story ปกติเลย
ช่วงนี้รับรับเคสกันก่อนเลยรับเคสเลยรับเคสเองเลย
ได้ค่ะ
ดูหน้าโรงพยาบาลก่อน
ใครก็ได้ดูละครให้เมลหน่อยเมลอยู่ตรงจุด ศพไหมอ่ะเมลหาไม่เจอ
ทเวนตี้จีกับ
ของเมลสุกน่าจะไปแล้วปะ
จะเป็น หมอแน่เลยนี่นี่นี่
เรียวเรียวลักกี้ทเวนตี้จีโซโอเค
จะเป็นหมอ
เรียวลักกี้ทเวนตี้จีโซ โอ้ my god พิกไกลมาก โอเคไหนไม่น้องแม่งรับเคสวนๆกูจะว่า
เต้าหู้กับพี่เชอร์เก้าเก้าสี่เก้าเจ็ดเขากดมาอีกรอบอ่ะ
ข้ามข้ามหนูก่อนเลยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่หนูชุบนะคนหนึ่ง
ใช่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 
สวัสดีละลาก่อนนอนละอะไรวัด วัดวัด อะไรคือมาปุ๊บไปเลยพี่พี่นัด ง่วงโอเคว่าก็นอนพักครับพักผ่อนเยอะโอ้ย พักผ่อนเยอะครับ
ฮัลโหลใครว่างบ้างอ่ะมารับที่สอนอหน่อยสิ
ได้พี่อาเด้เดี๋ยวเมลไปรับ
พักผ่อนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆพี่ชาย
งานร้านผมงานร้านเริ่มบน
สวัสดีครับโอเคครับสวัสดีครับ
โอ้ เจ็ดหกศูนย์อ่ะเส้นชีเปลือยอ่ะมีใครว่างไปไหม
ว่างแล้ว
ที่เจ็ดหกศูนย์ครับ ที่ชีเปลือย ทานข้ามตรงชีเปลือย <laughs> น้ำตกชีเปลือยเด็กกู
ก็ คือมันอยู่แม่งนิดเดียวก็ยังจะชน
พอไปดูเขาแลบเล็กให้
ไปรับคาสิโนให้
ไม่รันแล้วเหรอครับ
ได้แล้วคนน้อยเกินไป
ก่อนก็ได้ครับตอนนี้
ของชอบเลยครับอย่างนี้
ต้องรับเคสเว้ยไม่ใช่ไม่รันแต่คือต้องรับเคสนะ
ที่ร้านนะคะ
ครับ มีคนที่ผับเขาถามว่าอยากชิมสตรอเบอรี่ไหมสตรอเบอรี่นี่คืออะไรอะพี่
ไม้
สตรอเบอรี่มันอยู่ตรงอกเขาอะครับเขาถามผมว่าเขาอยากชิมสตรอเบอรี่หรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวพี่จะรายงานมาพฤติกรรม ว่าไม่กลับโรงพยาบาลอยู่ผับ
หลุดที่
ตอน
อยู่ที่ไหนเนี่ย กูไปหา
นะจัดการเลย
ไอ้ที่ผมไปนานมันแคสที่ ก็ผมก็ไม่ได้หลวมตัวผมผมผมก็ปฏิเสธเขาไปไง
รวมตัวแล้วปฏิเสธแล้วเนี่ย เปลี่ยนสตอรี่เลยสตรอเบอรี่เลย
จริงๆนะเขาถามผมถามว่าอยากกินสตรอเบอรี่หรือเปล่าอยากชิมหรือเปล่า
ยังไงวะเนี่ย
เป็นครับมีเคสมีเคสที่เมลรับอยู่ใกล้พี่ไซเลนนะคะ
แหนม
เคสหกสี่เจ็ดศูนย์ครับพี่
โอ๊ย
เสือกรู้ด้วยนะ
นั่นว่าที่แหนมน่ะ
สตรอเบอรี่อยู่ตรงหน้าอก
เขาก็เขาใส่น้อยชิ้น ที่ผับมา
คำถามที่น่าสนใจด้วยประเด็นอะ
โอเคครับ แปดสี่ห้าเป็นคนครับ
เออเออ อืด โอเคโหนิดนึง
กับโรงพยาบาลหนึ่งครับไม่มีคู่กรณีนะ
อืม
อ่ะน้าหายกำลังจะถาม
ฮอตกฮอตกยังไงก็ฮอตก
อ๋ออ๋อ
ตกตกละตกละ
เขาเล่นชุบชุบอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะแบบ
ตกตกแน่ๆเครื่องตก
เสียงมาจากไหนอะ
ไม่ให้จบไม่ให้จบไฟอ่ะกูทำ
คือแบบบางเครื่องไม่ดี
เหลี่ยม
ไงดีวะเนี่ย
ไงแบบ
ไงพี่เหลี่ยม
ฮอฮอไม่ดีแล้วอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ตกใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตกละถูกป่ะ
เหลี่ยมเดิมๆที่เรารู้จักไงพี่
เหมือน เหมือนเมลโดนเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
เออเนี่ยชุบอยู่ชุบใหญ่เลยกูขอก็ไม่ได้เพราะไฟยัง
บอก เขา
ฮอระเบิด
ไม่จบ
บอกเมลว่า
นะระวังฮอ เบิดนะ
คืออะไรอะ
ยังครับยังหมอกับ
ระวังฮอระเบิด มีอะไรวับวับมาอย่างเงี้ยแบบตู้มแล้วก็ตายเลย
คือเสียงมาจากไหนอะคืออะไรอะเอ้ย
ถูกปะใช่ไหมใช่แหละ <laughs>
อะไรอะ
มีเคสที่ตรงใครอะตรงพาวหรือตรง
ข้างล่างเหรอข้างล่างเราใช้ไม่ต้องกลัวเหรอ
อีกเคสหนึ่งอะ
อ่าเขาเป็นแหนมอยู่
แหนม
ร่างกายร่างเป็นแหนมอยู่
เฮ้ยน่ากลัวมาก
อ๋อ
เนี่ยผีหลอกน่ากลัว คุยเอาดีโซเฟอร์ที่จีน
มันเริ่มน้อยลงแล้วเนาะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวไปเรียกตำรวจมาหนึ่ง
ที่ชาแนลละ
ฮัลโหลคะว่าไง ทำไมอ่ะ อุ๊ย ทำไมคะทำไม ทำไมคะก็ทำไมอ่ะทำไมถามว่าทำอะไรอยู่ อันนี้คือแข่งเสร็จแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย ที่เข้าเรียนอยู่ทำไมรีบปิดคอมจัง